คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาบางส่วนจากซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier จบซีซั่น1กันไปแล้วนะครับสำหรับมินิซีรีส์ที่มีความยาวเพียงแค่ 6 ตอน แต่เนื้อหานั้นสนุกสนานเข้มข้นน่าติดตามอย่าง The Falcon and the Winter Soldier จากทาง Marvel ที่ฉายทางสตรีมมิ่งของ Disney Plus Hotstar ที่เพิ่งเข้ามาให้บริการในบ้านเราเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยตัวซีรีส์นั้นเป็นเรื่องราวของแซมวิลสันหรือ The Falcon และบักกี้บาร์นส์หรือ The Winter Soldier ที่ต้องร่วมกันผจญภัยและการพิสูจน์ตนเองของแซมว่าเหมาะสมจะเป็นกัปตันอเมริกาคนต่อไปหรือไม่ พร้อมกับการกลับมาของศัตรูเก่าอย่างบารอนซีโม รวมถึงเจ้าหน้าที่ CIA สาวสวยอย่างชาลอนคาร์เตอร์ โดยเรื่องราวในซีรีส์นั้น ทีมฮีโร่อย่างฟอลคอนและวินเทอร์โซลเจอร์จำต้องให้ตัวร้ายอย่างบารอนซีโมผู้ที่เคยทำให้ทีมอเวนเจอร์แตกคอกันมาแล้วใน Civil War มาช่วยปฏิบัติภารกิจ และใน EP ที่ 3 ของซีรีส์นั่นเองก็มีฉากที่ซีโม่เดินผ่านโกดังที่เปิดอยู่ จนถึงกับต้องหยุดถอดหน้ากากและก็ยิ้มยิ้มย่อง ซึ่งตัดภาพมาอีกทีนั้นพี่แกก็ขับรถมารับทีมพระเอกพร้อมทำหน้าขิงใส่ไปหนึ่งดอก ซึ่งรถที่แกขับมานั้นนะครับ OVERHEAT ก็เห็นแล้วถึงกับต้องกด pause แล้วร้องเพลงที่ว่างพางกอกลับไปดู พอเห็นแล้วต้องร้องอู้หูรถอะไรโคตร cool โคตรเท่เช็ดเข้ขอดูอีกรอบ ต้องบอกเลยว่าโคตรชอบเลยต้องหาคำตอบมาให้แฟนรายการ ว่ารถที่พุ่งทะยานมามันคือ Pontiac Firebird Convertible ปี 1968 นั่นเองครับ โดย Pontiac Firebird หรือที่บ้านเราชอบเรียก Pontiac Firebird รถที่ถูกเรียกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องของ Chevrolet Camaro เพราะรูปร่างหน้าตาลักษณะตัวถังเรียกว่าใกล้เคียงกันสุดๆ รวมถึงยังสามารถแชร์อะไหล่กันได้ด้วย ก็แหมอยู่ค่ายเดียวกันนะเนาะ โดย Pontiac Firebird Convertible 1968 นั้นเป็นตัวเจนแรกของลายนกไฟที่ผลิตและขายในช่วงปี 1967 ถึง 1969 มี 3 โมเดลคือ 1967 1968 และ 1969 ตามปีที่ผลิตนั่นเอง เดิมที Firebird ได้ถูกออกแบบเป็นรถสปอร์ต 2 ที่นั่ง ซึ่งอ้างอิงมาจาก 1964 Pontiac Banshee XP 833 รถต้นแบบทรงสปอร์ตที่โคตรสวย แต่ดันซวยไม่ได้ถูกนำมาผลิตขายเพราะบอส GM ในตอนนั้นคิดว่าโมเดลมันไม่ได้ต่างจาก Chevrolet Corvette ก็เลยถูกพับโปรเจกต์ไป ซึ่งบันชีนั้นถูกสรรสร้างโดยจอห์นดีโลเลียน สมัยที่ยังทำงานกับ GM ก่อนที่จะไปเปิดบริษัทตัวเองและสร้างรถ DeLorean DMC-12 รถท่องกาลเวลาซึ่งจะกลายเป็นรถในตำนานในที่สุด เพราะผลิตออกมายังไม่ทันได้ขายดี ก็มีเหตุให้บริษัทต้องปิดตัวลง ไว้ OVERHEAT จะทำคลิปแยกออกมาเล่าให้ฟังกันอีกทีนะครับ เพราะว่าเรื่องราวเนี่ยน่าสนใจมากทีเดียว กลับมาที่เจ้านกติดไฟกันต่อ โดยมันถูกออกแบบให้เป็นรถสปอร์ต 2 ที่นั่ง แต่ทาง GM นั้นกลัวว่าจะไปทับทางกับ Chevrolet Corvette เหมือนที่ตัวต้นแบบแบบบันชี่โดน จึงทำให้ Pontiac Firebird ไปลุยตลาด pony car หรือก็คือรถที่ใช้ม้าโพนี่ลากไปด้วยความเร็วสูง วิ่งได้ในระยะทางไกล ทุย ใช่ที่ไหนล่ะ เอาจริงๆ pony car คือหนึ่งในประเภทรถสัญชาติอเมริกัน โดยจำกัดคำนิยามว่ารถที่มีความสปอร์ต และมีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม ขนาดกระทัดรัด ราคาเอื้อมถึง ด้วยรูปแบบ 2 ประตูคูเป้หลังคาแข็ง หรือ convertible เปิดประทุน ทรงรถหน้ายาวหลังสั้น ขับเคลื่อนล้อหลัง มีตัวเลือกในการแต่งมากมาย และที่สำคัญยังสามารถแชร์อะไหล่ชิ้นส่วนกับรถรุ่นอื่นๆได้ ซึ่ง Firebird นั้นใช้ F-Body ของ GM เช่นเดียวกับ Chevrolet Camaro ซึ่ง GM หมายมั่นปั้นมือให้ทั้งสองรุ่นจาก 2 แบรนด์นี้เป็นคู่แข่งกับ Ford Mustang ที่เป็นต้นแบบของ pony car ในพิกัดเดียวกันนั่นเองครับ รูปลักษณ์โดยรวมของ Pontiac Firebird โมเดลปี 1968 นั้นแทบไม่ต่างกับโมเดลปี 1967 เท่าไหร่ สิ่งที่ต่างกันอย่างแรกคือ ขุมกำลังของเครื่องยนต์ที่แรงขึ้น โดยโมเดล 1968 มีทั้งรุ่นมาตรฐานวางเครื่อง 250 CUIN 4.1 ลิตร 6 สูบเรียง ให้ขุมกำลัง 175 แรงม้า จนถึงตัวท็อปที่ทะยานด้วยเครื่อง 400 CID 6.6 ลิตร Ram Air V8 ให้ขุมกำลัง 340 แรงม้า ส่วนภายนอกนั้นสิ่งที่แตกต่างคือโมเดล 1968 มีการเพิ่มระบบไฟเลี้ยวด้านข้าง ตามกฎหมายของอเมริกาที่กำหนดว่ารถที่ผลิตหลังวันที่ 1 มกราคมปี 1968 เป็นต้นไป จะต้องมีไฟสัญญาณเลี้ยวเป็นสีเหลืองอำพันทั้งด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลัง จึงทำให้ไฟเลี้ยวของโมเดล 1968 นั้นจะย้ายมาอยู่ที่ด้านริมทอดไปจนถึงด้านข้างรถ ต่างจากโมเดล 1967 ที่ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ด้านหน้าอย่างเดียว และหน้าต่างประตูของรถโมเดล 1968 นั้น ก็เป็นกระจกบานเดียวไม่ได้ทำแยกเป็นช่องระบายอากาศเล็กแบบโมเดลก่อน ส่วนโมเดล 1969 นั้น มีการเพิ่มออปชั่นเสริมความหล่อและความแรงเข้ามา และใช้ชื่อว่า Trans Am ซึ่งไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าที่ควร แบบหลังคาแข็งนั้นผลิตออกมา 689 คัน ส่วนแบบเปิดประทุนผลิตออกมาเพียง 8 คันเท่านั้น และ The Firebird ก็ได้สานต่อความสำเร็จไปเรื่อยๆ จนถึงเจเนอเรชันที่ 4 และสิ้นสุดการผลิตลงในปี 2002 นั่นเองครับ แต่ยังไงแล้วก็ต้องบอกเลยว่า 1968 Pontiac Firebird Convertible ที่บารอนซีโม่ขับมาในซีรีส์นั้นบอกเลยว่าติดตาตรึงใจผมเป็นอย่างมาก เรียกว่าตกหลุมรักเลยก็ว่าได้ อยากจะเห็นอยากจะสัมผัสตัวเป็นๆสักครั้ง หากท่านใดเคยเห็นหรือสัมผัสมาแล้ว ก็สามารถคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดติดตามช่อง OVERHEAT กันไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ไปละ สวัสดีครับ